ลมพัดปลิวไผ่ บรรยากาศก็ฮ้อนฮ้อนอีหลีเลย เข้าสวนคือเก่าละพ่อบ้าน มือวันหยุดวันพักผ่อนแน่ พักผ่อนซุมือเฮ็ดงานซุมือหยุดซุมือ จักวันใดเป็นวันหยุดวันใดเป็นพักผ่อน โอ้ย มื้อนี้ต้องตรวจเช็ค ต้นมะพร้าว อันนี้ได้หกเดือนแล้วเริ่มงามแล้วโอ้ หาเฟื่องหาหยังมา โปะโคนให้แน่ให้มันงามๆนี่ โอ้ย แม่บ้านมื้อนี้เราก็ เข้าไปในหมู่บ้านละ มื้อนี้ก็สิมาเบิ่ง สวนคือเก่าละอยู่บ้านสวน เฮ็ดหยังก็เฮ็ดสวนนี่ละ บักซีดาไรเมล็ดโอ้อันนี้บ่มีเมล็ดอีหลี ชิมมาแล้ว ลองเบิ่งแล้ว บ่มีเมล็ดอีหลีตัวนี้ สุดยอด เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่ มันไหลเมล็ดอีหลีบ่มีเมล็ดบ่มีเม็ดดอกเอ้อ เนี่ยหน่วยใหญ่ๆ อุ้ยมื้อนี้ สิเก็บเอาไป เฮ็ดน้ำจิ้มจิ้มจักหน่อยคือสิแซ่บ เหลือน้อยละเพราะว่ามันเบิด บ่ทันได้ออกลูกออกหลานอีกมันเริ่มออกอีกแล้ว ตั้งแต่ หลูดใบมันออกมันเริ่มออกใหม่แล้วโอ้ย มื้อนี้แม่บ้านบ่อยู่เฮ็ดสวนผู้เดียวละงานสวนโอ้ยแดดก็ฮ้อนฮ้อนโอ้ยเนาะเนาะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้ ฮ้อนจังซี่จวดบ่ได้ดอก มันฮ้อนโพด ก็พูด ตกยามแรงๆพุ่นละจึงได้จวด หลูดใบมันออกนะ ใบมันหลายโพดอืม อันนี้กินได้ละ เนี่ย หลายเมล็ดของแท้ นี่ อุ้ย ยังอยู่ต้นเดียวนี่ละนอกนั้นเบิดละ เพราะว่า อันนี้ออกหลังหมู ลงฤดู มาหลังหมูบ่เป็นหยังท่านอยู่ พอดีละ กินข้าวกินน้ำไอ้นั่นละ ข้าวกินน้ำแล้วก็ กินผลไม้ หลูดใบมันออกให้เบิดนี่ละ มาหลังหมูก็จังสี่ละ อืม ออกออกใบไม้ซะ จะได้ออกลูกออกหลานหลายๆ โอ้ยอากาศก็ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนคักอีหลีมื้อนี้เอา เอาสำนีก่อนเดี๋ยวเขาในโฮมก่อนจักหน่อยสิไปเฮ็ด ปุ่น โรงเรือนพ่อเฮ็ดจะเริ่มแล้ว ต่อละมีงานเฮ็ดตลอดละ บ่ว่างจักเทื่อดอกอยู่บ้านสวนไปอยู่บ้านสวนแล้วมัน บ่มีงานเฮ็ดนี่ละงานนี่เฮ็ดไปเรื่อยๆปะๆแปะๆพอได้มี ออกกำลังกายซุมื้อซุมื้อ โอ้ย ไร้เมล็ดของแท้อืม บ่มีเม็ดอีหลีล่ะมีแต่เนื้อ เอาล่ะแดดก็ฮ้อนเข้าห่มจักหน่อยก่อนอีกจักหน่อยค่อย ไปเฮ็ดแนวอื่นอีกหลายอย่าง ถ้าเฮ็ดอยู่ งานหลายอยู่จวดคือเก่าพี่น้อง